ลองชิมดูก่อนว่ามันจะ รสชาติเป็นยังไงนะครับ โอ้มันร้อนนะครับ ต้องเป่าก่อนนะถ้าถ้าไม่เป่านี่ โอ้ยมันโลกลิ้นนะครับ
แก้ว
โอเคครับผม นี่ครับผัดนกครับผมก็ กำลัง
ยังฟักนกไว้
ผัดนก ครับ กำลังผัดนกนะครับตอนนี้ก็ เครื่องก็มีครบทุกอย่างนะครับ ก็ไฟก็มีอยู่แล้วครับเออ สับนกให้ละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยขั้นตอนก็ มีหลายอย่างอยู่นะครับก็
รายละเอียดมานะใช้โควต้าแล้วครับ
<laughs>
ขั้นตอนก็มีหลายอย่างอยู่ก็ เดี๋ยวค่อยไล่ๆไป ที่เป็นละเอยเอเป็นละขั้นตอนนะครับคือ ทำแบบไหนไหนก็ ขั้นตอน
วันนี้ได้ผัด เผ็ดนก
ขั้นตอนแรกก็มีมีมี
กระทานะครับ บอกกันได้ไหม
เนี่ยครับ
บอกเพื่อนได้ไหม ผัดเผ็ดนกกระทาครับวันนี้
ผัดนกกระทา อ๋อผัดผัดเผ็ดนกกระทา มีตะไคร้นี่ครับหน้าชมหน้าคนที่เชฟก็เชฟเชฟ เชฟพ่อน้องออม
มาเลยครับพี่น้องเออ
เชฟพ่อน้องออมนะครับ
มื่อนี้พ่อน้องออมมีพาพี่น้อง
เชฟพ่อน้องออมก็หั่นตะไคร้อยู่นะครับหั่นตะไคร้อยู่
ขั่วนกกระทาครับผมผัดนกกระทาครับ มันวิธีการพ่อน้องออมออมเฮ็ดครับผม
น้องออมกำลังทำอยู่นะครับคือ
แป๊บเดียวจะได้ผัดกันเลย
แป๊บเดียวเองพี่
แล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือ ใส่ครกแล้วก็แล้วก็จะเอาขึ้นมาตำนะครับ จะเอาขึ้นมาตำนะ คนทำก็อยู่นี่แหละครับเอาครกขึ้นมาแล้วครับเอาครกขึ้นมาแล้วก็
เอา ปึ๊บ อย่างไว้นี่กันเนาะ ง่ายครับพี่น้อง
เนี่ยเครื่องเคียงไม่มีอะไรมากมายครับ คือ มันอยู่ที่คนทำนะครับ อยู่ที่คนทำ ตามแล้วเริ่มตามแล้ว โอ้ย พี่บินเริ่มตามแล้ว เอา ก็ต้องแตกต่างไงคือว่ามันต้องแตกต่างมันต้อง
มาไป
ตาม แข็งไหมนะมันแข็ง มันแข็งไหม
อืมโป๊กอ่ะ
อ๋อแข็งโป๊กใช่ไหมครับ
ใช่
เออตอนนี้ก็เริ่มตามนะครับก็ คนตามก็พี่บินนะครับ พี่บินนะครับ ก็เครื่องเครื่องก็มีครับกำลังเริ่มติดนะครับผมก็
บินไหน ไฟก็ ใส่พริกครับผม
ใส่พริกนะครับพริกแห้งนะครับ
พริกแห้งครับผม
เออพริกแห้งครับ ต้องตำให้แหลกนะครับมันจะได้เข้าอรรถรสนะครับ มันจะได้ โห
มื้อนี้ตากล้อง
ตั้งใจมากเลยเนี่ย
มีเพื่อนมีตากล้องครับผม
ตั้งใจมากเลยคือ
พาพี่น้องสับนกแซ่บครับผม ผัดนกกระทา
เครื่องเคียงก็ บอกไปแล้วก็ ยังยังนี่ครับยังไม่ได้ใส่นะครับเพิ่งเริ่มต้น การผัดก็จะทำให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับแบบว่าจะเป็นแบบไหนจะ ออกมารสชาติแบบไหนนะครับ มันจะ
ต่อไปคือ
ไปจะเป็น
พริกแกงครับผม
แกงครับผมใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเลย พริกแกงนะครับ
ใส่พริกแกงด้วยนะครับ อือ โอ้โคกน้อยกว่าพี่น้องเลย
มันแบบ พอดีนะครับพอดีเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกับข้าวเนาะเฮ็ดกับข้าว
นี่ ท้ายนี่ตากล้องท้ายนี่ท้ายนี่
เฮ็ดกับข้าวเนาะพอดีกับเฮ็ดกับข้าวนะครับเนาะแต่ว่า เฮ็ดแนวกิน ของอีสานบ้านเฮานี่ล่ะส่วน
เรียบร้อยครับผม
แซ่บๆของอีสานบ้านเฮานะ
ไปเลยครับผัดนกลงไปเลยครับนี่เรียบร้อยครับผม
อะไรนกใส่ก่อนนะครับนกใส่ก่อนครับผัดผัดให้มันเคี่ยวกันนะครับ
เรือเรือไม่เล่า มันเหล้าขาวบอกนะ
ด้วยเหล้าขาวนะครับก็ ค่อยๆเป็นค่อยไปครับรีบร้อนไม่ได้นะครับ รีบร้อนมันจะ ไม่อร่อยนะครับ ก็ต้อง ใจเย็นๆนะครับ
ตามตามด้วยพริกแกง
ตามด้วยพริกนะครับตามด้วยพริกนะครับผมพริกแกงครับ
สุดแซ่บบอกไปเลย
เออ
คนทำก็อยู่นี่นะครับผม เชฟครับเชฟเชฟเชฟก็เนี่ยครับผมเชฟครับ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับผม ก็ ค่อยๆนะครับ อย่าทำแรงนะครับ ใจเย็นๆคือทำการทำอาหารนะครับคือ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ
วันนี้ตากล้องอาจจะกึ้มไปหน่อยครับผม
อาจจะ เทียบมาแล้วนะครับคือ
เอา
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็ เนี่ยคนทำก็
นี่ได้นี่ท้ายพี่ท้ายพี่
นี่นะครับคือ ส่วนผสมก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ต้องมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ รอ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 ก่อนนะครับ ไฟกำลังแบบ ขึ้นนะครับ ไฟกำลังขึ้นนะครับ
โอ้เนี่ยเป็นเทคนิคพิเศษเลย
ส่วนผสมเรามีหลายอย่างครับหลายอย่างหลายอย่าง
น้ำล้างครกนี่ทีเด็ดครับผม
หลายอย่างครับ มี
ทีเด็ดเลย
ไม่มีใคร เคยได้กินนะครับ
เอาละ
<laughs> หลังจากที่สับ นกนะครับมาผัดแล้วก็ใส่ผักเนาะใส่ผักครับ
ได้ผักครับผมไปเรื่อยครับ
ใส่ผัก ผักก็มีหลายอย่างอยู่ ยังไม่นะครับ ยังไม่ครบนะครับยังไม่ครบก็ผัดไปเรื่อยนะเอ้ยผัดไปเรื่อยครับ ก็
ใช้ใบยี่หร่าพร้อมนะครับนี่
มียี่หร่าด้วยมีทั้ง
หล่าหน่อยแก
ใส่พริกนะครับผมก็ใส่พริกอยู่ก็ กำลังผัดครับตอนนี้ มันกำลัง แบบจะเข้าอันทรสนะครับ ต้องรอสักครู่นะครับ เราต้องรอรอนะครับรอรอ สักนิดนึงนะครับรอมัน สิบนาทีนะครับสิบนาทีให้ไฟมันขึ้นนะครับผม ให้ไฟมันขึ้นนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปเอา ปลาร้าส่วนผสมนะครับปลาร้าส่วนผสมนะครับก็ จะได้ อร่อยนะครับผมก็ เอาปลาร้ามาใส่เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยนี่ครับเดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากคือ
มีรสครับ
ไม่มีอะไรมากนะครับใส่ สิ่งที่เราชอบนะครับสิ่งที่เราชอบนะครับ นะครับหลังจากที่ทำแล้ว ลองชิมแล้วลองชิมดูก่อนว่ามันจะ รสชาติเป็นยังไงนะครับ โอ้มันร้อนนะครับ ต้องเป่าก่อนนะถ้าถ้าไม่เป่านี่ โอ้ยมันโลกลิ้นนะครับ
แล้ว
โอเคครับผม
อ๋ออ๋อ
อืม เฮ้ย
ขึ้นขึ้น
อาจจะหลุดอาจจะหลุดเออไม่เป็นไร
อ๋อพอพอพอ
คราวนี้เราก็มาถึงเวลาที่เราจะชิมแล้วนะครับลองดูซิว่ามันเป็นยังไงรสชาติ แต่เราผมลองแล้วว่ามันอร่อยรสชาติใช้ได้จัดจ้าน
แจ๋วนะครับดูครับตากล้องครับผม
เอาเอา เป็นไงครับ รสชาติ
อื
อืมแจ่มใช่ไหมอ่าผมก็ว่าแล้วอร่อย
ม เหมือนคำที่บอกพี่น้องนะ
ครับอืมอร่อยอร่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
อร่อยครับพี่น้องนี่ครับ ผัดนก นกกระทาผัดเผ็ด ใส่ใบยี่หร่าหอมหอม น่ากินนะครับน่ากิน อืม